สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาทำเกมยิงบนอวกาศนะครับ หรือที่เราเรียกว่าเกม Space Shooter นะครับ ซึ่งเกมแนวนี้นะครับเราสามารถที่จะไปโหลดรูปภาพหรือว่า Asset ในการสร้างเกมนะครับจากเว็บ Kenney นะครับ แล้วก็มาคลิกที่ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะแปะลิงก์นี้นะครับไว้ที่ใต้คลิปสอนนะครับ เมื่อทำการโหลดมาแล้วนะครับ เราก็เปิด Construct 2 ขึ้นมา ไปที่เมนูไฟล์เลยนะครับ แล้วก็ New นะครับ เลือก New Empty Project กด Open นะครับ เสร็จแล้วมาตั้งค่า Windows Size ตรงนี้นะครับ768 นะครับ แล้วก็คอมมา1280 นะครับ กด Enter จากนั้นคลิกแล้วก็ Ctrl C นะครับ คลิกลงไปที่ Layout Size นะครับ มาที่ Layout Size ตรงนี้แล้วก็ Ctrl V กด Enter อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นการปรับขนาดหน้าจอ Windows นะครับ แล้วก็ Layout Size ให้มีขนาดเท่ากันนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับมาที่ Layer นะครับ เปลี่ยนชื่อ Layer 0 ตรงนี้นะครับ โดยการคลิกที่รูปดินสอตั้งชื่อว่า BG นะครับทำการสร้าง Background ของเกมขึ้นมาก่อนโดยการคลิกขวา Insert New Object จากนั้นนะครับจะเลือก Object แบบ Tile Background นะครับ ตั้งชื่อ BG กดปุ่ม Insert นะครับ เมาส์เป็นเครื่องหมายบวกคลิกลงไปที่ Layout 1 ครั้งนะครับ จากนั้นนะครับทำการโหลดภาพนะครับ Background เราเข้ามานะครับในที่นี้จะใช้ Background ออกสีม่วงๆนิดนึงนะครับ กดปุ่ม Open นะครับ เมื่อได้ภาพมาแล้วนะครับ เราก็ปิดไปเลยนะครับ จากนั้นมาที่เมนู View คลิกลงไปที่ Snap to Grid นะครับ เพื่อให้ภาพของเรานั้นนะครับ ลงล็อกพอดีนะครับ จากนั้นก็ลากนะครับขยายให้เต็มจอไปเลยแบบนี้นะครับ จากนั้นทำการล็อก layer ไว้นะครับ เราจะไม่ยุ่งกับ background อีกแล้ว จากนั้นทำการเพิ่ม layer เข้ามาอีกโดยการกดบวกนะครับ คลิกไปที่ layer 0กดรูปดินสอนะครับ ตั้งชื่อว่าเกมนะครับ layer นี้เราจะสร้างเกมทุกอย่างอยู่ในนี้นะครับ จากนั้นนะครับอันดับแรกเราจะนะครับนำภาพตัวจรวดเข้ามาก่อนนะครับ โดยการคลิกขวา Insert New Object แล้วก็มาเลือก Object แบบ Sprite นะครับ ตั้งชื่อนะครับ Player กดปุ่ม Insert นะครับ เมาส์เป็นเครื่องหมายบวก คลิกลงไปหน้าจอหนึ่งครั้ง จากนั้นก็มาโหลดรูปภาพของเราเข้ามานะครับ Player Ship นะครับ กดปุ่ม Open นะครับ เมื่อได้รูปแล้วนะครับ เราก็ปิดหน้าจอไปเลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อได้รูปนี้แล้วนะครับ เราก็จะมาทำนะครับ แรงดันนะครับ หรือว่าเชื้อเพลิงที่มันมีการทำแอนิเมชันให้มันขยับอยู่ตลอดเวลานะครับ เวลา เจ้าจรวดตัวนี้มันขับเคลื่อนนะครับทำยังไง แล้วก็คลิกขวานะครับ insert new object ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาเลือก sprite อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตั้งชื่อนะครับ truss นะครับ trush นะครับ T H R U S H นะครับ กดปุ่ม insert นะครับ แล้วก็คลิกลงไปที่หน้าจอนะครับ จากนั้นนะครับ คลิกขวาที่ animation frame ตรงนี้นะครับ import frame from file นะครับ นำภาพนะครับ thrust เข้ามานะครับ มีทั้งหมด 3 เฟรมนะครับ เราจะทำเป็น animation ให้มันขยับได้นั่นเอง เฟรม0แล้วก็คลิกขวา delete ทิ้งนะครับ จากนั้นมากำหนด speed ตรงนี้นะครับ speed 5 เปลี่ยนเป็น 10 loop นะครับ เป็น yes ปิงปองเป็น yes นะครับ จากนั้นปิดหน้าจอไปนะครับ แล้วเราก็นำภาพนี้นะครับมาใส่ตรงท้ายจรวดตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้จรวดนะครับสลับตำแหน่งนะครับ เพราะว่าอะไรที่สร้างทีหลังมันจะอยู่ด้านบนนะครับ วิธีการสลับก็คลิกขวาที่รูปจรวดนี้นะครับ มาที่เมนู Z Order แล้วก็ Send to Top of Layer ภาพนี้ก็จะไปอยู่ข้างล่าง ภาพนี้ก็จะอยู่ด้านบนนั่นเอง ทีนี้นะครับ ในเจ้า truss ตรงนี้นะครับ วงกลมตัวนี้นะครับ เราก็จะไปใส่ behavior นะครับคลิก behavior กดบวกนะครับ แล้วก็เลือก behavior ที่ชื่อว่า pin นะครับ กด add เข้าไปนะครับ เพื่อเราจะให้นะครับ มันติดตามไปกับจรวดทุกที่ทุกแห่งนะครับ ไม่ว่าจะเคลื่อนไปทางไหน ไอ้นี่ก็จะตามไปด้วยนะครับ เป็นการใช้ pin ปักลงไปนั่นเอง ทีนี้ในการขับเคลื่อนจรวดนี้นะครับ เราก็จะมาที่นะครับ behavior นะครับ กดบวก เราจะใช้ behavior นะครับที่ชื่อว่า 8 direction นะครับ เป็นตัวเคลื่อนที่จรวดนะครับ กด add เข้าไป จากนั้นเมื่อจรวดนะครับเคลื่อนที่นะครับมาฝั่งซ้ายมือจนถึงขอบจอตรงนี้นะครับ หรือขวามือตรงนี้นะครับ เราจะไม่ให้มันออกนอกจอนะครับ เราก็กดบวกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็นะครับเลือก bounce to layout ตรงนี้นะครับ เวลาชนขอบจอแล้วก็ให้เด้งกลับนั่นเองนะครับ ไม่ให้หลุดออกจากนอกจอ กด add เข้าไปนะครับ2 behavior นะครับสำหรับตัวเครื่องบินนี้นะครับ กดปิดเลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มากำหนดค่าสักหน่อยนะครับสำหรับการบังคับจรวดให้เคลื่อนที่นะครับ max speed จรวดนะครับ 200 เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นสัก 400 ก็แล้วกันนะครับ acceleration ตรงนี้นะครับ ความเร่งนะครับ เมื่อมีการเคลื่อนที่ก็จะเกิดความเร็วความเร่งเกิดขึ้นใส่สัก 1,500 นะครับ Deceleration ตรงนี้นะครับ มาให้มันหน่วงไว้นะครับ เวลาเราปล่อยคีย์บอร์ดอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใส่ไปเท่าๆกันนะครับ 1,500 ในการบังคับนะครับ ทิศทางนั้นเราจะบังคับแค่4ทิศทางก็พอนะครับ เหลือ4 direction ก็คือขึ้นด้านบนลงด้านล่างมาทางซ้ายแล้วก็มาทางขวานะครับ และในขณะที่ขึ้นลงเงี้ยเราจะไม่ให้ หัว หรือว่ามุมของเครื่องบินหมุนไปหมุนมานะครับ เราก็เปลี่ยนจาก set angle ตรงนี้เป็น no นะครับโอเคนะครับ จากนั้นนะครับการที่จรวดจะเคลื่อนไปไหนมาไหนนะครับ แล้วมีเจ้า thrust นะแรงดันตรงนี้นะครับ เชื้อเพลิงตัวนี้ติดไปกับจรวดไปด้วยเราจะต้องใช้คำสั่งนะครับใน Event Sheet นะครับ วิธีการก็คือมาที่ Event Sheet มาที่ Add Event นะครับ แล้วก็มาที่ System กด Next จากนั้นมาล่างสุดเลย on start of layout นะครับ done เมื่อเริ่ม layout นะครับ เราก็ add action เลยนะครับ ให้เจ้า thrust เนี่ยนะครับ กด next เจ้า thrust นี้เราใส่ behavior pin เพราะฉะนั้นเราก็ลากมาที่ pin ตรงนี้นะครับ pin to object นะครับ กด next นะครับ แล้วก็ pin to หมายถึงจะให้ปักไปที่ object ไหน แล้วก็ click to shoot นะครับ ปักไปที่เจ้า layer นะครับ เจ้า player กดโอเคนะครับ โหมดในการปักนะครับก็คือนะครับ position only นะครับมันอยู่ตำแหน่งไหนก็อยู่ตำแหน่งนั้นนะครับ ก็เคลื่อนที่ไปด้วยกันเลยนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมารันทดสอบดูนะครับว่าเมื่อรัน layout แล้วนะครับ แล้วก็นะครับมันจะทำงานแบบไหนเอาโอเคนะครับ ตอนนี้มันทำงานแล้วนะครับ ถ้าเราใช้คีย์บอร์ดขึ้นลงนะครับ แล้วก็ซ้ายขวา ชนนะครับมันก็ไม่ออกนอกจอนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน ตอนนี้ จรวดของเรานะครับทำงานแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เมื่อจรวดของเราทำงานแล้วนะครับ เราก็จะนำนะครับ กระสุนนะครับมาให้จรวดตัวนี้ยิงออกไปทำยังไงนะครับ เราก็จะสร้างลูกกระสุนขึ้นมานะครับ โดยการคลิกขวา insert new object นะครับ แล้วก็เลือก sprite ตั้งชื่อ bullet นะครับ กระสุน กดปุ่ม insert คลิกนะครับ แล้วก็ไปโหลดนะครับ รูปภาพกระสุนเข้ามานะครับ ในที่นี้จะใช้ laser blue กด open เมื่อเรานำกระสุนเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อเรานำกระสุนเข้ามาแล้ว กระสุนจะเคลื่อนที่ได้ก็ต้องมีนะครับ behavior ที่ทำให้การเคลื่อนที่นั้นนะครับ เราก็มาที่ behavior นะครับ เราจะใส่ให้กับลูกกระสุนตัวนี้นะครับ กดบวกนะครับ กดบวก จากนั้นนะครับเราก็มาเลือกนะครับ ลูกกระสุนก็คือ bullet นะครับ กด add เข้าไปนะครับ ทีนี้กระสุนนะครับเมื่อถูกยิงออกไปจนพ้น layout แล้ว เราก็จะให้ลบ object นี้ทิ้งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็กดบวกอีกครั้งหนึ่ง เลือก Layout ที่ชื่อนะครับ destroy นะครับ outside layout นะครับ เมื่อ object นี้นะครับพ้น layout ไปแล้วก็ให้ทำลายทิ้งไปนั่นเองกด add เข้าไปครับ จากนั้นค่อยปิดนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็มากำหนดค่านะครับ property ให้กับกระสุนนี้นะครับ speed ว่าเมื่อมันเคลื่อนที่นี้จะให้เร็วแค่ไหนนะครับ ตรงนี้นะครับเดิมคือ 400 นะครับ เราจะเอาสัก 800 นะครับ 2 เท่านะครับให้มันเร็วขึ้นนะครับ จากนั้น set angle ให้ตอบเป็น no นะครับ ให้เลือกเป็น no นะครับ ไม่งั้นมันจะหมุนไปหมุนมาเวลาเราเปลี่ยนทิศทางนะครับ เพราะว่าเมื่อเริ่มต้นทำงานนะครับ กระสุนมันจะวิ่งจากซ้ายไปขวาเสมอเดี๋ยวรันทดสอบดูก็ได้นะครับ มันจะวิ่งจากซ้ายไปขวานะครับ แต่เวลาทำงานจริง ๆ แล้วเราต้องการให้มันพุ่งไปด้านบนนะครับ จากล่างขึ้นบน เพราะฉะนั้นเราก็จะมาใช้คำสั่งนะครับ ในการควบคุมให้กระสุนเคลื่อนที่นะครับจากล่างขึ้นบนนะครับ โดยการใช้แป้นพิมพ์นะครับ เวลาเราเคาะ Space Bar เราจะให้มีการยิงกระสุนขึ้นไปทำยังไงนะครับทำการเพิ่มคีย์บอร์ดเข้ามาก่อนนะครับ คลิกขวา Insert New Object นะครับนำ Input นะครับคีย์บอร์ดเข้ามาควบคุมในการเล่นเกมนะครับ กด Insert เมื่อได้คีย์บอร์ดนะครับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับในการยิงนะครับ เราจะให้นะครับกระสุนออกไปทางปลายจรวดตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นให้ดับเบิลคลิกจรวดขึ้นมาใหม่นะครับ เจ้า Player Ship ตัวนี้ คลิกไปที่เมนูตรงนี้นะครับ Set Origin and Image Point คลิกลงไป 1 ครั้งนะครับ จะมีหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมานะครับ และเราจะเห็นสัญลักษณ์ Image Point ตรงนี้ ซึ่งตอนนี้ Image Point ตัวนี้เราเรียกว่า Image Point 0นะครับ มันจะอยู่ตรงกลางของรูปนี้นะครับ แต่เวลายิงเราต้องการให้กระสุนนะครับโผล่ออกจากจุดนี้เป็นต้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นให้กดบวกนะครับ มันก็จะได้คำว่า image point 1 ขึ้นมานะครับ หรือว่า number 1 จากนั้นให้เอาเครื่องหมายบวกนะครับ คลิกลงไปตรงปลายจรวดนี้นะครับ มันก็จะมีสัญลักษณ์ image point 1 ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าคลิกที่ 0 เราจะเห็นอยู่ตรงกลางนะครับ ถ้าคลิกที่ 1 มันจะเห็น image point อยู่ตรงปลายนั่นเองนะครับเมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็ปิดได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาใช้คำสั่งนะครับ ในการเคาะ space bar แล้วให้กระสุนถูกยิงออกไปทำไงนะครับ มาที่ Event Sheet ครับ เมื่อเริ่มต้น Layout เนี่ยนะครับ กระสุนที่เรามาวางไว้ตรงนี้นะครับ เราจะทำลายทิ้งไปก่อนนะครับ เวลาเราเคาะ Space Bar ค่อยให้ผลิตกระสุนแล้วก็ให้มันพุ่งไปข้างบนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้คำสั่ง add action ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ bullet นะครับ next เลือกคำสั่ง destroy นะครับ แปลว่าลบทิ้งไปก่อน หรือว่าทำลายทิ้งไปก่อน จากนั้นนะครับมา add event นะครับ add event ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ keyboard กด next นะครับ มาที่ key is down นะครับ กด next นะครับ จากนั้น click to shoot ให้ทำการนะครับเคาะ Space Bar นะครับในแป้นพิมพ์ 1 ครั้งนะครับจะเห็นว่าเมื่อเคาะเสร็จจะเห็นคำว่า Space ปรากฏในช่องนี้นะครับ กดปุ่มโอเคแล้วก็ done เมื่อมีการเคาะ Space Bar แต่ละครั้งเราจะให้กระสุนนะครับ พุ่งออกจากปลายจรวดทำไง แล้วก็คลิกขวาตรงนี้ครับ มาที่ Add ครับ แล้วก็เลือก Add Sub Event นะครับ มาที่ System แล้วก็ Next นะครับ ลากไปล่างสุดเลยนะครับ มาที่ Every X Second คลิก Next นะครับ ใส่ตัวเลขนะครับ เปลี่ยนจาก 1.0 เป็น 0.1 วินาทีนะครับ Done จากนั้นมาที่ Add Action นะครับ มาที่ Player นะครับ มาที่ Player กด Next นะครับ ให้ Player ทำการ Spawn นะครับ Spawn another object นะครับ กด next Click to shoot ตรงนี้คลิกลงไป แล้วก็ให้มัน spawn bullet ออกมานะครับ กดโอเค จากนั้น layer ที่จะให้ spawn นะครับ ลบศูนย์ออกพิมพ์เครื่องหมายฟันหนูหรือว่า double quote ขึ้นมา จากนั้นคลิกไปที่เกมนะครับ image point นะครับ เมื่อกี้เราไปสร้าง image point 1 แล้ว แล้วก็พิมพ์เลข1ลงไปได้เลยนะครับ เพื่อให้มันออกจากปลายจรวดนั่นเองนะครับ ถ้า0ก็คือออกตรงกลางจรวด Done โอเคนะครับ ทีนี้เมื่อ bullet นะครับถูกส่งออกจากปลายจรวดแล้วเราจะให้พุ่งขึ้นด้านบนเราก็ต้องเปลี่ยนทิศทางมันนะครับ ไม่งั้นมันจะวิ่งจากซ้ายไปขวา เราก็มาที่ add action นะครับ มาที่ bullet นะครับ แล้วก็ next set angle of motion นะครับ เราจะต้องมาเซตค่า behavior ของ bullet นะครับ ก็คือ set angle of motion กด next นะครับ เมื่อมันกลับทิศทางก็คือมันจะเป็นติดลบนะครับ ลบ 90 องศานะครับ แล้วก็พิมพ์ลบ 90 จากนั้นคลิกที่ปุ่ม done นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมารันทดสอบดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิก run layout นะครับ เมื่อเราลองเคาะดูนะครับ เคาะจะเห็นว่ากระสุนนะครับ จะพุ่งออกจากปลายจรวดนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ไปด้านบนนะครับเรียบร้อยนะครับ นี่คือการยิงได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อยิงได้แล้วเราก็จะมาดูที่เจ้าตัวอุปสรรคละนะครับ ว่าเราจะให้มันยิงอะไรยิงศัตรูหรือยิงอะไรนะครับในที่นี้เราจะมาสร้างนะครับก้อนหินนะครับที่ลอยในอวกาศนะครับ โดยการคลิกขวา insert new object นะครับ เลือก sprite นะครับในที่นี้จะตั้งชื่อว่า rock rock นะครับ rock กด insert นะครับ แล้วก็คลิกลงไป จากนั้นนำก้อนหินเข้ามาตรงนี้นะครับ คลิกขวา import frame from file นะครับ แล้วก็ไปนำภาพก้อนหินทั้งหมดเข้ามานะครับ กด Shift แช่ไว้นะครับ มีทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่หลายขนาดหลายรูปทรงนะครับ คลิกขวาที่เฟรม0 delete ทิ้งนะครับ จากนั้น speed นะครับของก้อนหินให้กำหนดไปที่ 0 นะครับ ส่วนมันจะเป็นภาพไหนนะครับ เราจะใช้คำสั่งในการสุ่มมาอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับปิดนะครับ ทีนี้นะครับก้อนหินเราจะให้มันหมุนนะครับ หมุนรอบตัวเอง เสร็จแล้วก็เคลื่อนที่จากบนลงล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะใส่ behavior ให้มันนะครับ ก็มาที่ behavior กดบวกเข้าไปนะครับ การหมุนก็คือใส่ behavior ชื่อว่า rotate นะครับ กด add เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะให้มันหมุนเร็วหมุนช้าขึ้นอยู่กับค่า speed rotate ตรงนี้นะครับ ค่าพื้นฐานมันก็คือ 180 ในที่นี้เราก็จะเอาลดน้อยลงหน่อยนะครับ เอาสัก100ก็พออ่ะเดี๋ยวลอง run ดูซินะครับ ก้อนหินจะหมุนเร็วแค่ไหน เอาละพอได้นะครับ 100 นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อก้อนหินหมุนได้แล้วนะครับ เราจะให้มันเคลื่อนที่ลงมาทำไงนะครับ เราก็ต้องเพิ่ม behavior ให้มันอีกนะครับ กับก้อนหินตัวนี้ คลิกมาที่ behavior กดบวกนะครับ การเคลื่อนที่นะครับก็คือ bullet นะครับ เคลื่อนที่แบบกระสุนปืนนะครับ กด add เข้ามานะครับ แล้วก็ปิดไปเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะมาจัดการค่านะครับในการเคลื่อนที่นะครับ ว่าจะให้เคลื่อนที่เร็วหรือช้า เลขเยอะมันก็ลงมาเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ speed ก็จะลดเหลือสัก 100 เหมือนกันนะครับจะมีค่าเท่ากับการหมุนนะครับ ความเร็วกับหมุนจะให้มันเท่า ๆกันก็แล้วกัน จากนั้นนะครับ set angle ตรงนี้ก็จะตอบ no นะครับ จะตอบให้เป็น no และทีนี้นะครับ bullet นะครับธรรมชาติของ bullet มันจะเคลื่อนที่จากซ้ายไปขวานะครับ เราจะเปลี่ยนทิศทางลงมาด้านล่าง เพราะฉะนั้นเรามาเปลี่ยนมุมของก้อนหินตรงนี้เลยก็ได้นะครับ angle ตัวนี้ จาก0นะครับ เราใส่เลข 90 ลงไปกด enter นะครับเดี๋ยวเราลอง run ทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับเราจะเห็นแล้วนะครับว่าก้อนหินมันเคลื่อนลงมานะครับ ทีนี้เมื่อก้อนหินเคลื่อนลงมาแล้ว เราก็จะยิงก้อนหินนี้ให้นะครับ ให้แตกกระจายหรือว่าทำลายทิ้งไปทำไงนะครับในการที่จะยิงก้อนหินมันใหญ่เนี่ยนะครับ ไม่ใช่ว่ายิงครั้งเดียวแล้วให้มันทำลายไปเลยนะครับ เราก็จะให้มีการโดนกระสุนในหลายครั้งนะครับ เราก็จะมาใส่ instance variable นะครับ ให้กับก้อนหินนะครับ คลิก จากนั้นกดบวกนะครับตั้งชื่อนะครับ ตรงนี้ว่า max ก็แล้วกันนะครับ จำนวนครั้งนะครับที่เราจะให้ยิงจนกว่ามันจะทำลายนะครับ ในที่นี้จะใส่เป็น 5 กันแล้วกัน กดโอเคนะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับต้องยิงโดน 5 ครั้งนะครับ กระสุนโดน 5 ครั้ง มันถึงจะถูกทำลายทิ้งไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมากำหนดค่าที่ event sheet นะครับ ว่านะครับถ้านะครับ add event ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ถ้านะครับ add event ถ้าลูกกระสุนนะครับ กด next นะครับ มันไปโดนกับก้อนหินนะครับ ก็คือ on collision with another object นะครับ การชนหรือว่าการโดนนะครับ จากนั้นเราก็คลิก to shoot แล้วก็ไปเลือก rock กดโอเคนะครับ แล้วก็ done ถ้ามันชนก้อนหินนะครับ เราก็ add action ให้กระสุนนะครับ ลบกระสุนทิ้งออกไปเลยนะครับ เพราะว่ามันชนแล้วนะครับ กระสุนก็จะเป็น destroy done นะครับ จากนั้น add action นะครับ มาที่ rock กด next นะครับ เราจะลบค่า max มันออกนะครับ ลบก็คือ subtract นะครับ subtract from next ลบลงทีละ1นะครับ done ค่า max เมื่อโดนนะครับ กระสุนก็จะถูกลบลงทีละ1จากนั้นเราก็มาเช็คว่ามันถูกลบหมดหรือยังนะครับ จาก 5 เหลือเป็น 0 หรือยังนะครับ แล้วก็ add event ตรงนี้นะครับ คลิกที่ add event มาที่ rock กด next นะครับ มาที่ compare instance variable นะครับ เป็นการเช็คค่าตัวแปรในก้อนหินนะครับ กด next ว่าค่า max นะครับ มันเหลือเท่ากับ 0 หรือยังนะครับ done ถ้ามีค่าเท่ากับ 0 แล้วนะครับ เราก็มาที่ add action แล้วก็ rock destroy นะครับทำลายทิ้งไปเดี๋ยวเรามารันทดสอบดูนะครับว่ายิงโดน5ครั้งนะครับ ก้อนหินจะถูกทำลายไหมนะครับพอครบ 5 ครั้ง ก้อนหินถึงจะถูกทำลายนะครับ ทีนี้นะครับตอนที่ก้อนหินถูกทำลายนะครับ เราก็จะให้มันมีลักษณะเหมือนระเบิดทิ้งไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะสร้าง Object ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เราเรียกว่า particle นะครับคลิกขวา insert new object นะครับ แล้วก็มาเลือก object particle ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ กดปุ่ม insert นะครับ แล้วก็คลิก จากนั้นก็ไปโหลดรูปภาพนะครับ ที่เราจะทำเป็น particle ขึ้นมาคือตัวนี้นะครับ กด open แล้วก็ปิดไปนะครับ จากนั้นมากำหนดค่า property นะครับของ particle นะครับ rate นะครับ ก็คือจะให้มันแตกกระจายไปกี่ลูก ในที่นี้เอาสัก 30 นะครับ spread cone กระจายไปในทิศทางแบบไหน ในที่นี้ก็จะให้เป็น 360 องศานะครับ เป็นลักษณะวงกลมไปเลยนะครับ ใช้ชนิดให้เป็น one shot นะครับ แตกกระจายครั้งเดียวระเบิดตุ้มไปเลยนะครับ speed เอาเท่าไหร่นะครับ speed เอาสัก 150 ก็ได้นะครับ speed เอาสัก 150 จากนั้นเราอาจจะมีการสุ่มนะครับ สุ่มความเร็วนะครับ 60 บ้างนะครับ สุ่ม ขนาดของมันนะครับ เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับเร็วบ้าง ช้าบ้าง เล็กบ้างใหญ่บ้างนะครับ แล้วก็ใส่ค่าเข้าไปประมาณนี้ จากนั้นเราก็มากำหนดค่านะครับ ตอนก้อนหินระเบิดนะครับ เราก็ add action นะครับ ให้ก้อนหินนะครับ แล้วก็คลิกที่ rock กด next นะครับ จากนั้นเลือก spawn another object นะครับ แล้วก็กด next แล้วก็คลิก to shoot นะครับ ไป spawn particle ออกมานะครับ ให้แสดงการระเบิดของก้อนหินออกมานั่นเอง กดโอเคนะครับ layer ไหนนะครับ ก็คือนะครับพิมพ์ฟันหนูหรือ double quote ขึ้นมาก็คือ layer เกมนะครับ คลิกที่ปุ่ม done นะครับ จากนั้นนะสลับคำสั่งนิดนึงนะครับ ให้มันระเบิดก่อนค่อยทำลายทิ้งนะครับ เอา destroy มาไว้ด้านล่าง กดแช่ไว้แล้วก็ดึงลงมาแบบนี้สลับตำแหน่งกันนะครับ อ่ะ run ทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ลองยิงดูนะครับ เมื่อยิงครบ 5 ครั้ง ระเบิดกระจายออกไปแล้วนะครับ ทีนี้เมื่อระเบิดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมานะครับทำให้นะครับ แสดงการร่วงลงมาของก้อนหินเนี่ยหลายๆก้อนทำยังไงนะครับ และแต่ละก้อนก็นะครับแสดงร่วงลงมาในตำแหน่งที่ไม่เหมือนกันนะครับ เราก็จะสร้าง Object ขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ โดยการคลิกขวา Insert New Object แล้วก็ เป็น Sprite นะครับ ตั้งชื่อ Spawner นะครับ กดปุ่ม Insert คลิกลงไป จากนั้นกำหนดขนาดนะครับ คลิกมาที่ Resize นะครับ เอาสัก 32 กับ 32 ก็พอนะครับ เทสีลงไปสีอะไรก็ได้นะครับ เพราะมันอยู่ข้างนอก Layout นะครับ เราจะเอาเจ้า Spawner นี้ไว้ข้างนอก Layout นะครับ แล้วก็เจ้า ก้อนหินก็เหมือนกันนะครับ เอาไว้ข้างนอก Layout นะครับ เราจะให้ตัวนี้เป็นตัวผลิตก้อนหินนะครับ ลงมานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ทำการ Control แช่ไว้นะครับ Control แช่ไว้ แล้วก็เราจะให้มันมีกี่จุดแล้วก็ Control แช่ไว้ออกมานะครับ 3 4ในที่นี้จะใช้สัก5ตำแหน่งก็แล้วกันนะครับ ในการผลิตก้อนหินแต่ละก้อนนะครับ แล้วก็จะให้มีการสุ่มมาด้วยนะครับ มาที่ Event Sheet อีกครั้งหนึ่งครับทีนี้ การสุ่มทำยังไงนะครับ เราก็มาที่ Add Event นะครับ มาที่ System กด Next นะครับ มาล่างสุดเลยนะครับ Every x second กด Next ทุกๆกี่วินาที ในที่นี้จะเอาสัก2วินาทีก็แล้วกันนะครับ ลองดูก่อน done นะครับ ทุกๆ 2 วินาที จากนั้น เอาเมาส์มาชี้ข้างหน้าเฟืองตัวนี้แล้วคลิกขวาขึ้นมานะครับ แล้วก็ add เลือกเป็น sub event นะครับ add sub event มาที่ system แล้วก็กด next นะครับ จากนั้นการสุ่มนะครับ มาที่คำว่า pick random instance นะครับ หมายถึงการสุ่มตำแหน่งนะครับ กด next นะครับ click to choose นะครับ จากนั้นไปเลือก spawner นะครับ ว่าเราจะสุ่มให้ spawner ตัวไหนใน 5 ตัวนี้ ผลิตก้อนหินแต่ละก้อนลงมาแต่ละครั้งนั่นเองนะครับ กดโอเค แล้วก็เลือก done นะครับ จากนั้น add action นะครับ มาที่ spawner นะครับ กด next ให้ทำการผลิตก้อนหินออกมาก็คือ spawn another object กด next นะครับ จากนั้นก็ click to shoot นะครับ ให้ spawn อะไรนะครับ ก็ให้ spawn rock กดโอเคนะครับ layer ไหนลบศูนย์ออกนะครับ พิมพ์ฟันหนูหรือ double quote ขึ้นมา แล้วก็เลือกเกมนะครับ layer เกม จากนั้นคลิกที่ปุ่ม done นะครับ ทีนี้ เมื่อก้อนหินถูกผลิตออกมา เราก็จะให้มันมีการเปลี่ยนรูปร่างก้อนหินนะครับ ซึ่งมันไม่แน่นอนว่าจะได้รูปไหนนะครับ ให้มันสุ่มเอานะครับ เราก็ add action เพิ่มเข้าไปตรงนี้นะครับ มาที่ rock กด next นะครับ แล้วทำการ set frame นะครับ คลิกไปที่ set frame นะครับ ไม่ใช่ set animation นะครับ เป็นการ set frame ของภาพก้อนหินนะครับ จากนั้นกด next นะครับ การซูมนะครับเราก็พิมพ์ int นะครับ int ย่อมาจาก integer นะครับ เพราะว่าการสุ่มเนี่ยมันจะได้ตัวเลขที่มีลักษณะมีทศนิยมนะครับ แล้วก็จะแปลงเป็นเลขจำนวนเต็มนั่นเอง เรามาคลิกเข้าไปนะครับ จากนั้นเปิดวงเล็บขึ้นมานะครับ เปิดวงเล็บขึ้นมาพิมพ์ r เราจะเห็น random นะครับ ดับเบิลคลิกที่ random นะครับ หมายถึงการสุ่ม วงเล็บเปิดขึ้นมาอีกนะครับ การสุ่มนะครับ ก็คือจะเป็นการสุ่มตั้งแต่ไหนถึงไหน เฟรมแรกก็คือเฟรม0นะครับ จากนั้นคอมมานะครับ เรามีทั้งหมด 6 ภาพนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใส่ไปถึง 6 นะครับ0ถึง 6 แล้วก็วงเล็บปิด 2 ครั้งนะครับ จากนั้นนะครับคลิกที่ปุ่ม Done นะครับคำสั่งนี้จะเป็นการสุ่มก้อนหินแต่ละครั้งนะครับทุกๆ 2 วินาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมา run ทดสอบดูนะครับ run layout ทดสอบนะครับ สุ่มลงมาแล้วนะครับก้อนหินก้อนแรกสุ่มนะครับ ทีนี้ลองยิงดูนะครับมีทั้งก้อนเล็กก้อนใหญ่มีหลายรูปแบบนะครับยิงนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ลูกไหนก็ตามนะครับเมื่อโดนยิงจนครบ 5 ครั้งนะครับมันก็จะระเบิดทิ้งทำลายทิ้งไปนั่นเองนะครับแบบนี้เลยนะครับ เมื่อเราทราบหลักการตรงนี้แล้วที่เหลือต่อไปก็คือนะครับ ยิงชนทำลายแล้วได้สกอร์นะครับหรือว่ามีการจับเวลานะครับหรือว่าไปทำคำสั่งถ้าก้อนหินมาชนกับเจ้า player นะครับก็ให้เจ้า player game over อย่างเงี้ยนะครับเราก็ค่อยไปประยุกต์การทำงานของเกมนี้ต่อก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะแนะนำนะครับวิธีการง่ายๆแบบนี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ